รับในช่วง New Star ตอนนี้นะ จะบอกว่าเราต้องขอต้อนรับเลยนะแสดงหน้าใหม่ของเรากับค่ายกูรูฟิล์มนี่ค่ายนี้เขาดังนะเขาผลักดันดารามาเยอะมากๆเลย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยนะครับเรามีน้องสองท่านเลยทั้งผู้ชายและผู้หญิงสวยหล่อมากๆเลย กับน้องฟองณัฐภูมินุชพเนียดและน้องน้ำอิงมนทิรารีทัศโสครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่องนะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวนิดนึงละกันอ่านเริ่มน้องผู้หญิงก่อนเลย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำอิงกูรูฟิล์มนะคะ มาจากค่ายกูรูฟิล์มไทยแลนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีอยู่ สอง ผลงานเพลงด้วยกันค่ะ ก็จะมีเพลงแรกฮักหนูแน่เดอร์และสวยจะหมาเห่าค่ะ และตอนนี้นะคะน้องน้ำอิงก็เป็นนักข่าวของ Insight ตำรวจออนไลน์ค่ะ
อื
โอ้โห
ม
หลายสิ่งอ่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อนเขาบอกว่าร้องจนหมาเห่า ยังอยากเห่าไหม
เธอเลย
โฮ โฮเหมือนไหม
เหมือน
แต่เขาอยากให้ฉันอยากให้เธออยากให้โยนอยากให้สวยแล้วหมาเห่าแต่เขาบอกว่าหนูสวยกว่าถูกไหม
อุ้ยฉันก็ไม่อยาก
ใช่หนูสวยกว่าหนู
หนูสวย
ไม่
ยอมรับหนูยอมรับ
ฉันไม่ฉันไม่ใช่ฉันหาไม่ได้
ยังไง โอ้หมาโดนเหยียบ
เออ
สวย
หาง
น่ารักน่ารัก
สวย
อ่ะมาเริ่มต้นที่น้องผู้ชายอีกท่านหนึ่งแหละครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม สวัสดีครับผมฟรองก์ณัฐภูมินพเนียดครับจากค่ายกูรูฟิล์มนิวครับผลงานที่ผ่านมาก็พระเอกเคียวเกี่ยวซวงลวงเกี่ยวรักทางททบห้าครับละคร
แม่พระเอกพระเอกชื่อ เคียวเกี่ยวซวงแล้วก็อะไรนะ
ลวงเกี่ยวรักครับ
แม่ชื่อเขาก็ล่อแหลมมันกันเนาะลงเกี่ยวรักต้องมาตามไปดูถ้าบอกอันนี้อันนี้เราเอา
รวมรวมเกี่ยวละ
on air ไปยัง
on air เรียบร้อยแล้ว
ช่องไหนครับขออนุญาต
อ๋อช่างช่องททบห้าครับ
ททบห้าอ่ะเดี๋ยวไปดูย้อน
ใช่ครับ
อืม
หลังกันได้ถ้าเกิดใครอยากติดตาม
ใช่ครับ
ใช่
น้อง
ติดตามกันได้ครับ
ค่ะ
มาพูดถึงน้องคนนี้เลยน้ำอิงน้ำอิงเขาบอกว่าเมื่อกี้ร้องเพลงเลยนะร้องเพลงจน
สวยจนหมาเห่าเพราะว่าตัวน้ำเองก็สวยนะคะ สวยจนหมาเห่าว้า
เอออันนี้ไม่ปฏิเสธ
และ
เอาละเดี๋ยวเราจะให้หมาเห่า
หมา
สวยมากครับ
โอเคไอ้น้องอิงไหนอันนี้เพลงตัวเองไม่มีลิขสิทธิ์ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อ่ะคือร้องได้เลย
ได้ค่ะ
อ่ะเราอยากฟังเสียงร้องหมาเตรียมเห่าแล้วกันพร้อมนะครับอ่ะร้องเลย
ได้ค่ะ กะสวยกะยังเด้อค่ะ เด้อค่ะ เด้อค่ะ ซื้อพลลาหมูตั้งให้มีหมอลำอยู่ทางใด รถแห่ก็ไปนำเขา ทั้งตีลังกาทั้งเดาเดาเดา
โอ้โอ้
เดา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 มวนกันเยาเยาอยู่เบิดคืน
โอ้ หมาเห่าจริงเสียงดีมากนะ
เสียงดีเสียงสดรสอ่ะแจ๋วอ่ะ
นี่ควรเอามาโชว์ตั้งนานแล้วไม่รู้ไปเก็บทำไมเออต้องบอกทางค่ายหนึ่งต้องเอามาโชว์และนี่คือร้องได้เต้นคือเรนจ์เสียงดีมากๆนี่สามารถเป็นศิลปินแล้วก็เป็นแบบลูกทุ่งจ๋าๆหรือแบบลูกกรุงได้เลย
โอ้ เออ เออใช่
นี่คู่แข่งเลย
เสียงลูกทุ่ง inner มาก
คู่แข่งของคากิโนะถ้าเขาไม่ว่างหนูมาเสียบได้ไหม
โอ้
โอ้น้องบอกโว้
โอ้
ไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะส่วนมากพี่เฟย์เขาคิวแน่นพี่ก็จะเอามิสเตอร์คอสโมมา
อ๋อ ปาดเริ่มปาดงานกันแล้วหนึ่งอะนะนอกจาก
เออ จิกมิสเตอร์คอสโมไปแล้ว
อ๋อเหรอจริงป่ะอ่ะเดี๋ยวลองถามไปดูว่านอกจากความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงมีอะไรต่ออีกบ้าง
ค่ะก็หนูนะคะก็มีหลายความสามารถมากๆเลยค่ะ ถ้าหนูพูดไปหนูไม่รู้ว่าพี่ๆจะเชื่อหนูหรือเปล่า
อ่ะไม่เชื่อ
อ่ะเอาไม่เชื่อ
ขิงข่ามาแล้วค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างเช่น
ค่ะก็ตอนเออตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะหนูอ่ะเป็นนางรำมาก่อนตั้งแต่อายุแปดขวบ
อืม อ่า อ่าฮะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็เริ่มมาร้องเพลงแล้วก็เริ่มมาฝึกพิธีกรตั้งแต่ช่วงอายุสิบสามปี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เริ่มฝึกเขียนบทเขียนละครด้วยค่ะ
โอ้โห
ใช่
หลากหลายเลยเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ปูเส้นทางกะเข้าเข้าแบบทุกวงการในในวงการบันเทิงเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเก่งมากๆด้วยตอนนี้ถามนิดนึงอายุเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้เหรอคะจะอายุสิบแปดปีแล้วค่ะ
อายุสิบแปดปีเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการหรือชื่อสั้นๆก็คือแซมเทคค่ะ
โอ้โหเรียนบริหารด้วยและอนาคต
อืม
ใช่ค่ะ
อยากเป็นอะไร
อนาคตเหรอคะอืมอยากเป็นเอ่อเจ้านายตัวเองค่ะ
อ่า owner
อ่า
อ๋อ
business trade นี้มัน trade trade
เป็น
<laughs> พูดค่อยเป็นหรอกเออดูดีอ่ะดูดีอ่ะมาพูดกับน้องฟองบ้าง
เด็กรุ่นนี้เขาดีเออ
ครับผม
น้องฟองล่ะเข้ามาในวงการนี้คาดหวังตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อฟ้องเองก็คาดหวังว่าอยากที่จะแบบว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้กับอ่าให้พี่ๆที่ว่ารอชมผลงานอะไรหลายๆอย่างว่า
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีผลงานละครเราเรื่องหนึ่งแล้วตอนนี้ความสามารถเห็นบอกว่าเดาะบอลได้ด้วยเก่งมากเป็นนักกีฬาด้วยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับดอกบอล เป็นนักกีฬาครับ
เป็นนักกีฬาด้วยแหมดีจังเลยวันนี้มีลูกบอลมาให้เดาะคนลูก
สบายเลยครับถ้ามีลูกบอลมา
เฮ้ยจริงเหรอแต่เขา
ใช่
request
นี่เลย
อะไรอ่ะแต่งตัวแฟชั่น
ลูกบอล
เดาะเลย
บ้าดูลักษณะก็รู้แล้วลูกบอลอยู่ตรงเธอสองลูกมาเอามาให้เดาะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
จะตีให้ตายเลยเออ
แล้วบอกว่าเป็นนักกีฬาแบบระดับเหรียญทองเลยป่ะ
อ๋อใช่ครับเป็นระดับอาชีพมาก่อนครับ
นี่ อาชีพด้วยเอาละแกโดนแน่นะพูดอะไรไม่เข้าปากแล้วก็เล่นเล่นเล่นที่ไหนบ้างสโมสรหรือว่าอะไรอยู่อะไรบ้าง
ใช่ครับ อ๋อเคยเล่นสโมสรแล้วก็แบบเป็นสโมสรตอนสมัยที่ว่าแรกๆที่ว่าเข้ามาก็มีสโมสร
อ่าช่วงเด็กๆอ่าสโมสร
ช่วงเด็กมีทหารบกครับ
ทหารบกอ๋อ
แล้วก็
อืม อายุเท่าไหร่คะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นอยู่ประมาณอายุสิบเก้ายี่สิบนะครับ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
อ๋อ
ปีนี้ยี่สิบย่างยี่สิบเจ็ดแล้วครับยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด
ก็โอเคอุ้ยหน้าเด็กนะ
หน้าเด็ก
นึกว่ารุ่น
ขอบคุณครับ
นะ
แบบสิบเจ็ดสิบแปด
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ไม่เหมือนไม่อยากพูดเลย
ไม่อยากจะพูดอะอยู่กับพวกหกสิบมานานแล้วอยู่
คันปาก อ่า เดี๋ยวเจอกันนอกรอบอ่ะเราบอกว่าเป็นนักฟุตบอลด้วยเราเล่นละครด้วยความสามารถอื่นมีอีกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เอ่อมีแบบผมมีแค่กีฬาครับ
ไม่คิดกีฬาโดดเด่นเรื่องกีฬาอ่ะเขาบอ
ใช่ครับ
เออ
กว่าเขาอยากจะเข้ามาฝึกในเรื่องการกองละคร
ผู้ชายในกีฬาอืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยต้องแบบเขาเรียกว่าครบวงจรต้องเป็นดนตรีถ้าเกิดเข้า
ใช่ครับ
เออ
มาในวงการบันเทิงต้องแบบดนตรีแล้ว entertain ได้ด้วยอ่ะกลับไปที่น้องน้ำอิงน้องน้ำ
อยาก ใช่ครับ
ค่ะ
อิงมองอนาคตเนี่ยอยากจะเป็น owner business มองตัวเองเห็นภาพอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนอกจากนักแสดงแล้ว
ค่ะก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
อ่า beauty standard beauty pageant
ใช่ค่ะ
อยากจะเป็นนางงามได้ไหม
อุ้ย
ลุกได้นะพูดจาฉ่อเราะหน้าตาฉ่อริม
เฉอเหรอ
<laughs> ก็เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าจะไปต่อได้อะคิดว่าคิดว่าตัวเองมองอยากจะเป็นอะไรนะเจ้าของ beauty ความงามเปิดคลินิกเป็นคลินิกเอาละเธอมีที่ทำแล้วผ่าตัดหนังผ่าหนังกลับ
ค่ะเจ้าของความ ใช่
ใช่
ที่ท่าทอง
ไม่
โอ้
ไม่ฉันน่ะเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่เหมือนคนบางคนหรอกเดี๋ยวก็จะทำจมูกเดี๋ยวก็จะทำปากเดี๋ยวก็ทำหน้าตัดไปเลยค่ะหัวทิ้งค่ะ
ยังไง บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอะไรเยอะแยะหน้าแบบเดิมดีแล้วเนี่ยฉันจัดการให้ละเออ
อ่าอ่าร่างทรงร่างทรง
ถ้า
ร่างทรงร่างทรง
ถ้าเป็นอย่างพี่เขาหนูว่าไม่ต้องศัลยกรรมอะไรเยอะค่ะแค่นี้ก็สวยแล้ว
เพราะว่า เห็นไหมฉันบอกเดี๋ยวเธอไม่ต้องทำเยอะ
เออ
เดี๋ยวพาไปต่อ
<laughs> พาไปต่อได้เลยอ่ะก็วันนี้ก็มาพบกับน้องน้องอิงแล้วก็ตัวน้องฟองนะเดี๋ยวอยากจะให้ทั้งสองคนฝากช่องติดตามนิดหนึ่งอ่ะเริ่มน้องอิงก่อนเลย
ครับผม
ได้ค่ะก็ขอฝากทุกคนนะคะติดตามทางช่อง YouTube ของ Guru Film Thailand นะคะและตอนนี้นะคะน้องน้ำอิงก็มีทั้งเฟซเออแล้วก็ ไอ จี แล้วก็เพจด้วยนะคะ Facebook ของน้องน้ำอิงนะคะก็คือน้ำอิงกูรูฟิล์มค่ะแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก็คือน้ำอิงมนทิราแฟนเพจส่วน ไอ จี นะคะก็จะอยู่ใต้ล่างอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
อ่าฝากติดตามน้องด้วยนะต่อไปน้องฟองแล้วครับช่องทางการติดตามทางไหนเอ่ย
ค่ะ
อ๋อของฟ้องก็จะเป็นทาง Facebook ครับ F R O N G ครับแล้วก็ มีทางช่องทางก็คืออ่า ไอ จี ครับ F R O N G ครับฟรองครับ
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะกับช่วง New Star แบบนี้ต้องขอขอบคุณค่ายของกูรูฟิล์มด้วยที่พานักแสดงเนี่ยเข้ามาร่วมที่จะมาเปิดเผยเรื่องราวนะในเรื่องของความสามารถต่างๆให้กับรายการของเรากับช่วงกลับมาบันเทิง
อ่า
ครับ
แล้วถ้าบอกว่าใครอยากจะมีแบบแบบนี้เนาะติดต่อเข้ามาได้นะเราอยากจะแบบสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ Gen Z Gen Z หรือ
ใช่
Baby Boomer แบบเรา
เออ
<laughs> เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวนะความสามารถต่างๆให้กับคุณผู้ชมเป็นแรงบันดาลใจและกันสำหรับในการร่วมรายการแบบนี้กับกับบันเทิงวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะขอบคุณนะครับน้องฟ้องณัฐภูมินุชพเนียดและก็น้องน้ำอิงมนทิรารีทัศโสด้วยครับสวัสดีขอบคุณมากๆ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็อื่นเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ
อ่า ครับดังต่อไปนี้ครับ The Zip Plastic Surgery เคเยาวราช นารายสปาแอนด์บิวตี้
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ ที่รักออร์แกไนเซอร์ บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์
ณัฐาเมคอัพสตูดิโอ Power Ranger Star Academy The Survival Production และก็ครีมจากมิราสินั่นเองของน้องฟ้านั่นเองนะครับโอ้สวยงามตามท้องเรื่องอ่ะวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในทุกวันอังคาร สิบโมงจนถึง สิบโมงครึ่งในรายการกัดมันบันเทิ
กัดมันบันเทิ
ง
ง